Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ คันนี้มี traction control เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า และเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล คอท่อเป็นคอท่อ full นะครับ กับท่อเดิมผสมกัน มาฟังเสียงกันหน่อย มันจะเป็นยังไง โอเค เลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับ นี่ แผงคอคาร์บอนนะครับ กระจกแต่งซ้ายขวาฝาปิดด้านบนของแต่งด้วย ที่ยึดโทรศัพท์โมโตวูฟมีให้ crash bar บนล่างเต็มระบบนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์ให้หนึ่งคู่นะครับ นี่ ฟลอร์บอร์ดที่เหยียบนะครับของแต่งเหมือนกัน สีแดงสดใสเลย ที่พักเท้าที่เหยียบของแต่งหมดเลยนะครับ นี่ บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ ลืมแจ้งโช้คหลังคันนี้ได้ YSS นะครับ ส่วนใช้ไส้โช้คด้านหน้าก็ของ YSS เหมือนกัน บังโคลนหลังคาร์บอนเหมือนกันนะครับ ที่ครอบโซ่กับเอ่อตัวบังโคลนหลังเป็นอันเดียวกันเป็นคาร์บอนนะครับตีนเป็ดมีให้ครบครบขาตั้งคู่มีให้ครบครบเลยอ่าฟังการเจ้ารถคันนี้เราจะเปิดกันเท่าไหร่ ของแต่งที่เห็นนะครับ ดังรูปดังคลิปเลย เราจัดไป สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจโทรหาแชมป์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ